อยู่ใต้สะพานเหรอ
ใช่ใต้สะพานขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
กูยิงไม่ได้อ่ะมันอยู่ใต้สะพานกูเนี่ยใหญ่ๆกูยิงไม่ได้
ออกออกมานี่แล้วออกมานี่แล้ว
โอเคถ้าเป็นตรงนี้กูได้ เคยจะแตกแล้ว
เฮ้ยไม่โดนมันแดดพอดี
เฮ้ยอันนั้นหรอกโอ้ เหี้ยทัดมือกู
ลอยลอยกลับลอยกลับ
เข้าตึกนั้นตึกนั้นมันไม่มีทางไม่ใช่เหรอ
ได้ได้ได้น่าจะฆ่าได้มันได้
มันไม่มีทางลงแล้วตึกนั้นนะ
โดดลงโดดลงมา นิดนึงนิดนึงโอเค
โอ้ไม่ดาว สวย
เกือบ
ตึกนั้นมันไม่มีทางลงนี่เหี้ยใครสแปม
เกือบ
อ๋อเพื่อนไอ้เหี้ยกูก็ตกใจ
陸道輪廻、万物に天命あり。
ตึกนั้นมันไม่มีทางมันไม่มีทางออก
เหลือแอนโด
栗だ、注意せよ。
ใครเคาะเหี้ยอะไรวะเนี่ย ผสมหมด
เอ้ยแอนโดมาแล้วเหรอ มาแล้ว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 
มาแล้ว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  เครื่องแตกเครื่องแตก
ระวังเห็บ แม่งเห็บเกิดด้วยเหี้ยสี่อันนะ
รอดไปแถวเนี้ย
บ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้ฟ้าผ่า ยังอยู่ข้างในอยู่ ไอ้ตรงนั้นคนหรือบอทวะ
อยู่ข้างในอยู่ข้างในอยู่ ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวกูไปเช็คก่อน อยู่อีกแล้ว
ออกออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว แอนโดแปลงหุ่น
ไอโดนยิบบอด
พัง โอ้ยเหี้ยออกไม่ทันโดนเห็ด เห็บสี่อันนี้เหี้ยโคตรเจ็บเลย อุ้ยตั้ง
ดาว
โอเคสวย แม่งตั้งบังเกอร์อย่างไว ฝ่ายเก็บงานครับ
โอ้โหโนวา และอาเธอร์ซิดคือดาบอะไรอยู่นอกวงวะเนี่ย
เดี๋ยวอะไรนะ ขนนี่เหี้ย
やんちゃ坊主はどこのドイツだ。
อยู่ข้างบนนี่เหี้ยทำอะไรกันอยู่อะ
戦闘中は己を律することだ。
ไหนขอดูหน่อยดิ
มาให้แล้วแปลงหุ่นแล้ว
รอนนภา
逃げても無駄。いた。誰かが攻撃しておる。
เฮอริเคน
เกือบพังอะ
โอเคไม่แปลก
มีร่องนภาตัวหนึ่งอะ
โอเคเครื่องแตกเดี๋ยวเรานภา มีโลกาด้วย เพื่อนเจอโลกาเดี๋ยวกูช่วยเพื่อนก่อน ตรงนั้นบ้านมันติดไม่ใช่หรอวะ
มีคนเอามินิหุ่นไล่ยิงเลยเว้ย น่าจะเป็นไอ้เฮอริเคน
โลกาเครื่องแตก
อยู่ข้างบนนะอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
เดี๋ยวเป็นไงกูช่วยเพื่อนก่อน
โอเคโลกาดาว
อยู่ตรงนั้นเหรอโอม มันขับมินิหุ่นอยู่
ไหนมันยิงจากตรงไหนวะ
ไม่วะมันอ้อมมาทางนี้แล้วมันอ้อมมานี่แล้ว
เฮ้ย เราต้องพาไปทางนู้นแล้ว
มันพาข้ามฟากไปแล้วนะ
สวยเพื่อน
กูแหลกอะไรวะเนี่ย
ไอ้คนไอ้ไอ้เหี้ยนั่นหายไปไหนวะ คนขับเฮอริเคนมันสแปมเห็ด
อยู่อยู่อยู่ตรงกูเลย
โอเคเห็นละ โอเคล้ม เหลือไอ้ตัวนั้นลองนภา อ้อมอ้อมมานี่แล้วอ้อมมานี่แล้ว
แตกแล้ว
เดี๋ยวเอง หลบอยู่หลังไอ้นั่นหลังแค่เล็กๆอ่ะ
ใครยิงเหี้ยอะไรวะ
มันอยู่ตรงไหนวะ เนี่ยนั่น
พัง
อีกคนหนึ่งมันอยู่ตรงกู
โอเค หัวติดด้วยโดนกูเหี้ยฝันเรียบน้อย ไอวอลสองชั้นวะ
เจอตรงกูมั้ง
โอเค
เออ
ตรงนี้เคลียร์
จิ๋ว
ไอสัตว์เอาเศษเห็บมาด้วย
อืมอยู่บนป้ายอยู่บนป้าย
เฮ้ยยังไม่ตายอีกเหรอ